โอ้ยโทษโทษ มันบังให้อ่ะพี่
โอเค
เดี๋ยวมันน่าจะขาดแบบเดิม แต่มัน แบบปีนคน ไม่อย่าจงอย่าส่งฉันวางสอง
อ๋อไม่ใช่ไมค์บูดลืมเปิดเสียง ลืมเปิดไมค์ ลืมเปิดไมค์นะ พูดคนเดียวตั้งนาน ตอนนี้ผม stream YouTube แล้วนะ
อ๋อผมกำลังยิง stream ไป Facebook
Facebook มันไม่ขึ้นอ่ะ มัน Facebook มีปัญหา
ผมกำลังลองอยู่
ผมพูดตั้งนาน โอ้ผมก็พูดคนเดียวตั้งนานนะโทษทีครับ ลืมเปิดไมค์ ตอนนี้ยิงขึ้น Facebook นะที่20 บิตนะ20 เมกนะ frame bitrate 20 เมกน่าจะชัดกว่า Facebook มากๆเลย Facebook มันมีปัญหานะวันนี้ก็เลยมายิง YouTube แทนนะ แต่เดี๋ยวตอนนี้เขาจะพยายามยิง Facebook เรื่อยๆนะ บ้าบอจริงๆลืมเปิดไมค์นะโอ้ไม่มีดีขอบคุณที่ทักครับคุณแบ็กสมิธ โทษทีครับ แต่ภาพน่าจะชัดขึ้นมากนะถ้าเทียบกับ Facebook นะใน YouTube แล้วไอลามาครับ เรียบร้อยไอลาโดนเอนลาโดครับ เอาปืนอะไรวะสปริงฟิลนะ และเอเดียนมาแล้วมาเติม ในขณะที่เมาลีใบแดงพยายามยิงตัดเอเดนนะ นี่ไงเรียบร้อยโดนครับ ตีใบแดงนี่เป็นตีนินจาจริงๆนะ มาไม่กี่คนแต่ว่าสร้างผลกระทบแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่นะ วันนี้ดีเลย์แค่นาทีเดียวนะครับผมลองยิงขึ้น YouTube ดูนะ มันมีปัญหา ผมพยายามหลายทีแล้วมันแก้ไม่ได้ทีนะสุดท้ายปัญหามันอยู่ที่ Facebook ครับคือ OBS ไม่สามารถยิงสัญญาณขึ้นเข้า Facebook ได้นะ ไม่รู้ว่ามีปัญหาตรงไหนนะ Facebook ผมลองรีคอมไปก็แล้วนะสุดท้ายก็เลยมาลอง
มาแล้วข้างหน้า
YouTube แล้วมันได้ครับ ก็เอาเป็นว่าดูใน YouTube กันไปก่อนนะ แล้วบัมเบโรดันเข้ามาแล้วครับ ดันมาเก็บฟาเรียสนะตายหนึ่งครับ
ตายหนึ่ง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 
เอเดียนสับฟูสตาร์ไป ยังไงดีเอเดียนสับบาตอนไปอีกหนึ่ง
ตายอีก คนเดียวคนเดียวคนเดียว หมดยังหมดแล้ว
ข้างบนข้างบนมา ข้างบนมา
เจอเริ่มบอกข้างบน ตรงนู้นก็ยิงกัน ทีนี้เป็นใครยิงกับใคร เป็นฮอกอายครับยิงกับไววอล์ก เอ๊ะชุดไววอล์กมันเหมือนชุด tracksuit เลยนะชุดมาเฟียรัสเซียนะ
ข้างบนรถไฟคนนึง บนรถไฟคนนึงบนรถไฟคนนึงเอาหน่อยเอาหน่อย
ชุดอาดิดาสนะ ถ้าเป็นทายทาคอฟเขาเรียกชุดแอดดิกเอ้ยไม่ใช่ นี่มันชุดสควิดเกมนี่ นี่มันชุดสควิดเกมนี่ ใช่ไหม ชุดสควิดเกมนี่ ท่านอย่าถามอ๋อ ชุดสควิดเกมนี่ <laughs> สรรหาจริง <laughs> มันชุดสควิดเกมนี่ ยังติดแค่ไม่มีเลขนะ
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ เบิร์สบอกท่านอย่าถาม ซัมติงบอกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีผมว่าคุณภาพของ YouTube เนี่ยมันน่าจะดีกว่า Facebook เยอะเลยนะ หรือว่าเราควรจะเปลี่ยนมา stream ทาง YouTube ดี มันภาพมันมาเต็มกว่าเนาะ bitrate มัน20ได้20 เมกเนี่ยยัง stream ไม่มีปัญหาเลยผมว่าขึ้นไปได้อีกนะจริงๆแล้ว แต่แค่18 เมกเนี่ยก็ถือว่าเหลือๆแล้วนะ delay สัก3 นาทีน่าจะดีกว่าการ snipe ใช่ครับแต่มันต้องขึ้นใหม่นะเพราะตอนนี้ตั้งไปนาทีหนึ่ง คือตั้งนาทีหนึ่งเพื่อลองดูว่ามัน ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูถ้า Facebook มันได้แล้ว ผมอาจจะขึ้นใหม่แบบ delay มากขึ้นนะ คนเริ่มเยอะแล้ววันนี้ ผมเชื่อว่าขอบน่าจะรอกันอีกเพียบเลยนะ เอาตอนนี้ตีใบแดงเนี่ยมากัน3แล้วนะ ขนาดมาคนเดียวยังสร้างแรงกระเพื่อมได้ขนาดนั้นนะ แล้วนี่ ลุมยิง ใครวะเนี่ยนี่เป็นตีไหนอีกเนี่ย เอาลงไปว่ายน้ำด้วยกัน ข้างนอกนู้นก็ยิงกัน ดูตรงไหนก่อนดี
ภาพผมน่าจะขึ้น stream Facebook ไปแล้วนะ
เดี๋ยวดูสิ
ไม่รู้ชัดหรือเปล่า
delay เท่าไหร่
ห้า
โอเค ดูกันนะขึ้นยัง
เปิดเสียงแล้ว โห test โหล test
โอเคเหมือนจะขึ้นแล้วนะ
ได้แล้ว
Facebook ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาอีกทีนะ ใน YouTube นะ โอ้เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะขึ้นใหม่เพื่อเปลี่ยน delay นะ อันนี้มัน delay นาทีเดียวนะ ใช่ไปย้ายไปดู Facebook กันได้ครับ แต่มันอาจจะ delay หน่อยนะ Facebook
เพื่อนเอ้ยไม่เพื่อนไม่เพื่อนตรงนี้ตรงนี้ ตันหน่อย
ไวคอนเจอ เอาลาด เกิดอาการสับสนกันเล็กน้อย ว่าใครเป็นใคร ใส่นัวเกิน ต้องขอโทษด้วยครับวันนี้ที่มันมีปัญหา นี้เกิดขึ้นนะ ผมว่า อาจจะเป็นที่ เบราว์เซอร์มันอัปเดตด้วยนะที่ผมใช้อะ
โอ้ยมันขึ้นไม่ได้อ่ะ
เอาที่ตกน้ำ แล้วไม่มีทางขึ้น
แล้ว โอ้ยได้จะยิงกันก็พอไม่ขอทำนี้แล้วกัน
นัวจัด นี่ไฮมาอีก แพรรี่ฟันยับ บาปดำมาเชดำ ดีนเดินมาเจอกับไอรีน ยังไง แล้วแพรรี่เข้ามาฟัน แพรรี่ยืนแช่ไฟ แพรรี่ ไฟไหม้ สถานการณ์กำลังนัวนะ เปลี่ยน delay กลางคันได้เปล่าวะ ไม่น่าได้นะ ดูกัน เอ้า เปลี่ยนได้นี่เดี๋ยวนะ ลองเปลี่ยนดู จะส่งผลทันทีไหม
โอเคน่าจะเรียบร้อยเสร็จแล้ว
ตอนนี้ setup YouTube ขึ้นแล้วนะ ผมขอ เปลี่ยน